สวัสดีค่ะไทยนิยมคามสวยนะคะแม่สวยสกลนคร ล้างผมบอกแล้วมันไม่ได้เป็นสีโค้กเลยเป็นสีทองด้วยหน่อย แดงเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อย สระผมใหม่ เป็นซองนะเอามาสระผม ในซองมันคือเป็นสีอ่ะ ในซองมันคือเป็นสีนี่สีอะไรเนี่ย ซื้อมาสองซอง อันนี้สีอะไร สีน้ำตาลเข้มอ่ะเนี่ย สงสัยคงจะไปย้อมตัวนี้แทนนะเนี่ย45 บาทออกมาเป็นสีนี้เลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำใหม่ <laughs> วันนี้ก็เช่นเดิมนะคะ ท่านใดที่โอนเงินวันนี้กับพรุ่งนี้นะคะ คุณแม่มีจับรางวัลใหญ่นะคะ10 รางวัลนะ10 รางวัลใหญ่นะคะ รางวัลที่1เป็นผ้าดักแด้ อยู่ไหนนะผ้าดักแด้ ใส่ด้วย ผ้าดักแด้ที่เราไว้จับรางวัล อยู่ในตะกร้าเหรอ อยู่ไหนหน่อย ท่านที่โอนเงินมานะคะคุณแม่ยังไม่ได้จัดของให้นะคะเพราะว่า จะจัดพรุ่งนี้พร้อมกับมอบรางวัลใหญ่กับท่านเลย รางวัลที่1เป็นผ้าดักแด้นะคะราคา480 บาท คุณแม่ก็จะเอารหัสที่ท่าน ทุกรหัสแล้วมาจับฉลาก 4 โมงเย็นพรุ่งนี้คุณแม่จับฉลากนะ เข้ามาเอฟกันนะคะนี่คือรางวัลที่จะจับกันชิ้นรางวัลที่1ค่ะ รางวัลที่2นะคะเป็นผ้าสิ้นนะคะ เป็นผ้าสิ้นนะคะท่านจับได้ใส่สวยๆเลยนะ รางวัลที่2นะคะเข้าไปเอฟได้เลย รางวัลที่3เป็นกระเป๋าเงิน2ซิปอย่างดีเลยราคา390แต่คุณแม่มาให้จับรางวัลที่3ค่ะ รางวัลที่4นะคะ ก็เป็นกระเป๋า2ซิปเหมือนเดิมนะ แล้วก็รางวัลที่5เป็นกระเป๋าสตางค์ ปีใหม่แล้วเปลี่ยนกระเป๋าใหม่นะคะ เป็นกระเป๋าเงินค่ะรางวัลที่5ใหญ่นะคะใหญ่กว่าหน้าคุณแม่อีกรางวัลที่6ค่ะดอกพิกุล รางวัลที่7นะคะ กติกาต้อง250ขึ้นไปนะ ค่ะมีสิทธิ์จับลุ้นรางวัลได้นะคะ รางวัลที่8ค่ะ รางวัลที่8นะคะ รางวัลที่9นะคะ ติดรหัสให้ท่านแล้ว แล้วก็รางวัลที่10ปังปอนนะคะ แล้วก็มีรางวัลชมเชยทุกท่านได้หมดเลยนะ จะได้กระเป๋าเล็กนะ ไปได้กระเป๋าเล็กแล้วก็ได้ตัวเป็นนกเพนกวินนะ กระเป๋าเล็กนกเพนกวินมี2สี สีเขียวเหนียวซับกับสีแดง แล้วก็ช้างนะคะ พญาช้างมงคลนะคะ อันนี้คือรางวัลชมเชยนอกจาก10รางวัลเอฟมาได้เลยนะ ท่านโอนเงินวันนี้กับพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เช้าโอนเลยวันนี้ไม่สะดวกให้โอนพรุ่งนี้นะคะ วันนี้คุณแม่จะปิดร้านแล้วไปกินข้าวนะคะเขาดาวปีใหม่กับลูกๆนะคะ ก่อนไปคุณแม่ก็แบ่งปันสลงเหลือน้อยแล้วเหลือแค่3ผืน เหลือแค่ กอไก่8 350 2ผืนค่ะ กอไก่6 2ผืนค่ะ350แล้วก็กอไก่5ค่ะ350แล้วก็ มีรหัส หลุดไปแล้วนะคะผืนเดียว180ค่ะ ผืนเดียว180นะคะ ต่อมาค่ะต่อมา ผ้าสิ้น190 บาทยังมีอยู่นะคะ5ลาย5ชิ้นนะคะ ผ้าคลุมไหล่ท่านดูย้อนหลังได้วันนี้คุณแม่จะมาแบ่งปัน ผ้าถุงดักแด้นะคะ ผ้าถุงดักแด้รหัส1ผ้าถุงดักแด้นะคะ ถ้าเนฟได้วันนี้พรุ่งนี้ เดี๋ยวคุณแม่ปิดร้านเสร็จพรุ่งนี้คุณแม่จัดให้ท่านแต่เช้าเลยแล้วท่านโอนเงินเลยนะคะท่านจะมีสิทธิ์จับรางวัลตอน 4 โมงเย็นค่ะ สวยมากผ้าดักแด้นะคะ ผ้าดักแด้เคยยำค่ะตัวนี้ลายบันไดสวรรค์นะ สวยงามมากๆเลยนะคะ บันไดสวรรค์นะคะบันไดสวรรค์ เป็นผ้าเคยยำนะคะเคยยำสวยมาก เป็นผ้าเคยยำสวยมากเลยนะคะ480 บาทจากราคาโปรโมชั่นนะคะ 1,200 บาทหน้าร้านวันนี้โปรอยู่ที่480 บาทจ้ะ รหัสอะไรด้วย
11ค่ะ
รหัส
ใส่
11 รหัส11นะคะรหัส11รหัส11นะคะรหัส11อันนี้รหัส11นะคะเอฟมาได้เลยนะคะ ต่อมาสวยงามมากเลย รหัส7ค่ะ ท่านใดที่คุณแม่คิดตังไปแล้วโอนตังเลยนะคะ ไม่สะดวกวันนี้ก็พรุ่งนี้ท่านจะมีสิทธิ์จับสลากรางวัลใหญ่นะ ตัวนี้รหัส7นะคะรหัส7รหัส7ค่ะเสียงคนจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กเดินไปดูลูก เรียกเลยนะจ๊ะเรียกเลย
ค่ะขอชมผ้าหน่อยนะคะ
ชมเลยค่ะถูกๆปีใหม่ค่ะ
เลขอะไรนะ
รหัส7เครือยำนะคะรหัส7ค่ะ
11
โอ้ตัวนี้สวยมากรหัส9ค่ะ รหัส9นะคะลายใหม่ลายสวยเป็นเครือยำนะคะ รหัส9ผ้าดักแด้อย่างดีเลยค่ะไหมดักแด้ค่ะ ร้านอื่นขายแพงกว่านี้เยอะมากนะทีนี้ ขายถูกส่งฟรีด้วยมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลนะคะวันที่1ที่2
เราขอมาน้องฉันดูนะ เอ็นเอาไม่งั้นฉันจะปากมันก็เอาแบบนี้ เหรอ ไม่มีสีโบโล เธอดูให้ฉันสิ
น้ำบ่แห้งจ้าเถื่อบ่เลย
อะไรนะแม่
น้ำมันบ่แห้งหมอเนี่ยมันบ่ดี
น้ำยังไม่แห้งเลยมันยังใหม่อยู่เนาะ
ขนาดตักออกสิบแล้วธรรมดาอบพวกมันจะต้อง น้ำไม่มีนะอันนี้น้ำออกมาเต็ม
น้ำออกมาที่
ยังเพิ่งยังจบ
เพราะมันอบมันสุกแล้วแต่ว่า
แต่มันน้ำมันไม่แห้งไง
ปิดฝาไหม
มันเลยไม่หอมปิดแห้งหลายแห้งปิดแห้งหลายพอได้เปิดออก ห้าแปลกไหม รหัส9มีอยู่2ผืนนะคะ FC ค่ะรหัส9มีอยู่2ผืนค่ะ รหัส9มีอยู่2ผืนนะคะ รหัส9มีอยู่2ผืนค่ะ480 บาทค่ะ รหัส12ก็มี1ผืนค่ะ รหัส12นะคะ F ได้เลยค่ะเป็นเคยยำนะคะเป็นเคยยำ สวยงามมากรหัส12ค่ะ รหัส12นะคะสวยมากเป็นเคยยำผ้าดักแด้นะคะ ต่อมารหัส13ค่ะ รหัส13ลายนกนางแอ่นนะคะรหัส13ค่ะ มี2ผืนนะคะเป็นเคยยำสวยมากรหัส13นะคะ480 บาทค่ะ รหัส14ค่ะ รหัส14นะคะ รหัส14ค่ะ480 บาทรหัส14นะคะ รหัส14ค่ะ F มาได้เลยสวยๆเลยนะคะ รหัส16ค่ะที่คุณแม่ยกนี่เคยยำทั้งหมดเลยนะคะตัดออกมาสวยจริงๆนะ เคยยำสวยมากเลยนะคะสวยมากเลยผ้าดักแด้ค่ะราคาถูกสุดๆเลยนะคะ รหัส16ค่ะ รหัส16นะคะ รหัส17ค่ะ
เอาเธอใส่ให้ฉันดู
รหัส17มี2ผืนค่ะ รหัส17มีอยู่2ผืน
ไม่มีสีที่นั่น
อ๋อ รหัส5มี2ผืนค่ะ รหัส5มี2ผืนนะคะ
อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ ไหนคือพื้นสีส้มเหรอ สีส้ม
รหัส5มี2ผืนค่ะ เป็นผ้าไหมดักแด้สวยมาก480 บาทค่ะ ผืนสุดท้ายรหัส18ค่ะ รหัส18นะคะ สวยงามมากเลยนะคะเป็นสี ออกเขียวมิ้นท์นะคะออกเขียวมิ้นท์นะคะขอการบินไทยรักคุณเท่าฟ้านะคะ480 บาทนะคะ ต่อมาเป็นรหัส3ค่ะรหัส3
นะ ฉันเอาใส่นี้แหละไปซัก
รหัส3นะคะ ต่อมาเป็นรหัส3ค่ะ
เดี๋ยวถามแกให้
3/2ค่ะ
ตัวไหนคะ
3/2 480ค่ะ รหัส 3/2ค่ะ480สวยมากเลยนะคะ 3/2 480ค่ะ ต่อมา3/3ค่ะ ต่อมา3/3นะคะ3/3ค่ะ เป็นผ้าไหมดักแด้หมี่ขั้นนะคะ3/3ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ3/3ค่ะ ต่อมา3/4ค่ะ3/4นะคะ สวยงามมากๆเลย F ได้เลยนะคะ3/4ค่ะ3/4โปรโมชั่น480 บาทค่ะ ส้มเขียวนะคะ3/5 3/5ค่ะ สวยงามมากเลยนะ โปรโมชั่นปีใหม่มีของแจกของแถมค่ะ3/6ค่ะ เสื้อยูกะตะ ราคาติดไว้ลดพิเศษนะลูก ดอยบอกลูกค้าด้วย
ค่ะแม่
3/10ค่ะ3/10 3/10นะคะ
อยู่กับไทย
ต่อเลยนะคะ รหัส3/11ค่ะ3/11นี่ยังไม่ได้ยกเลยนะคะ สวยๆเลย
150เด้อแม่
ฮะ
150เด้อเอาสองใบเด้ออันนี้เด้อ
เอาโอเค3/11ค่ะ
นี่แล้วกู
3/11นะคะ3/11สวยมากผ้าไหมดักแด้สวยมากๆเลยนะ3/12ค่ะ
สีมันสวย
3/12นะคะ สีพาสเทลสวยมาก3/12ค่ะ
โอ้ขึ้นกันแล้วกันแล้ว
3/12ค่ะ
อันนี้ตัวเท่าไหร่คะ
ใส่เฮ้ย ตัวละ299จ้า3/12จ้า
มีไซส์ไหม
ต่อไป มีไซส์ค่ะ3/13ค่ะ3/13ค่ะ
อันนี้เอาใส่ตาหาง
3/13นะคะ
โอ้ยเราดูเรามัน
3/13ค่ะ
มีคนได้ใส่กล่อง
ถามว่าใส่กล่องหรือเปล่าลูก
ก็ใส่
วันนี้ก็เตรียมปิดร้านแล้วนะคะเตรียมปิดเลยลูก เดี๋ยว ต่อยไว้เดี๋ยวเพิ่งปิดแม่จะไปซื้อดอกไม้เมื่อคืนนี้พระ3/14ไปก็พอนี่แหละ3/14ยกคลิปนี่3/14นะคะ ผ้าไหมดักแด้สวยงามมากเลย FC ท่านใด F สะดวกโอนวันนี้โอนไม่สะดวกก็โอนพรุ่งนี้นะคะแล้วมีจับรางวัลใหญ่10รางวัล รางวัลชมเชยทุกท่านเลยนะคะ ส่งฟรีแล้วยังมีจับรางวัลด้วยนะคะปีนี้นะคะ3/15จ้ะแกะโอบอย่างดีเลยค่ะ3/15นะคะ3/15นะคะ วันนี้แม่สวยทำกับข้าวให้ลูกกินนะคะ มีเขาเรียกว่า อะไรอะผ้าขี้ริ้วห่อทอง แล้วก็มีอบกุ้งนะคะทำเองนะ แล้วก็มีคั่วเห็ด รสเด็ดนะ แล้วก็มีไข่เจียวหมูสับ แล้วก็มีหอยแครงแล้วก็มี โอ้หลายอย่างเลยทำให้ลูกกินไม่ได้ไปกินร้านนะคะ ทำให้ลูกกินเดี๋ยว ยกคลิปนี้แล้วก็จะปิดร้านนะคะ เอาดอกไม้เตรียมบูชาหิ้งพระตอน6 ทุ่มเขาดาวนะคะแล้วก็ พาลูกนั่งกินที่บ้านนะคะ FC ท่านใด F นะถ้าไม่เห็นคุณแม่ตอบก็พรุ่งนี้คุณแม่จัดให้แต่เช้า ได้ลุ้นรางวัลโอ้สวยมากเลยนะคะมีขั้นสีม่วงตัวเนี้ย มีขั้นสีม่วงตัวนี้สวยมากรหัส3/16งามมากเลยค่ะ FC ท่านใดดูคุณแม่อยู่ ซื้อแล้วได้จับรางวัลด้วยนะคะ สวยงามมากเลยนะ480 บาทผ้าไหมดักแด้ค่ะ480 บาทผ้าไหมดักแด้นะคะ3/17ค่ะ3/17โอ้เนื้อดีดีค่ะ เนื้อดีมากเลยนะเนื้อดีมากเลยมงกุฎเพชรค่ะ เนื้อดีมากเลยราคาโปรโมชั่น480 บาท480 บาทโอ้อยากให้ได้ไว้นะ อยากให้ได้ไว้นะคะ31กับวันที่1นะ โอนเงินมามีลุ้นรางวัล3/18ก็ยิ่งสวยค่ะ3/18นะคะสวยงามมากเลยนะ3/18เอ๊ะนี่ของน้องละมุนไม่ใช่เหรอ ละมุนจัดไว้หรือยัง ลายนี่ของละมุนเหรอ ของละมุนจัดแล้ว3/18ค่ะ ต่อไป3/19ค่ะ3/19ค่ะ3/19นะคะสวยงามมากๆเลย3/19นะคะ ต่อมา3/20มี2ผืนค่ะเนี่ยกลางอยู่นี่สวยมาก3/20มีอยู่2ผืนนะคะ3/20มีอยู่2ผืนค่ะ3/21มี2ผืนเหมือนกัน3/21มีอยู่2ผืนเหมือนกัน F มาได้เลยนะคะ F มาได้เลยนะคะ3/22ค่ะ3/22นะคะ3/22ค่ะ480 บาทค่ะ3/23มี2ผืนค่ะลายบันไดสวรรค์3/23 F ตัดได้นะคุณแม่3/23มี2ผืนสวยมาก3/24ค่ะ3/24นะคะคุณพ่อเตรียมเก็บของแล้ว3/24ค่ะ3/25ค่ะ3/25นะคะ วันนี้นะคะแม่สวยไทยนิยมครามสวยนะคะ มาแบ่งปันนะคะ แล้วก็มีจับฉลาก10รางวัลใหญ่เลยนะ ท่านดูย้อนหลังนะ ท่านสามารถ F ได้ทุกคลิปนะ ไม่ใช่เฉพาะคลิปนี้นะคะ ทุกคลิป ที่ซื้อของวันที่31กับวันที่1ส่งฟรีค่ะ ส่งฟรีแล้วมีจับลุ้นรางวัลนะคะ รางวัลชมเชยทุกคนเลยนะแต่รางวัลจับรางวัล10รางวัลสวยๆเลยนะ FC ท่านใดดูคลิปคุณแม่แล้วนะคะ ชอบผ้าผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลย 081 นะคะ 380 4338 แม่สวยสกลนครนะคะ กราบขอบพระคุณและกราบสวัสดีนะคะ ปีใหม่ปีนี้นะคะ ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ ไปทางไหนก็มีแต่คนรักนะคะมีแต่คนนิยมสมพรนะคะ จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ ขอให้ท่านโชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ วันนี้ปีเก่านะคะ ปีหน้าพรุ่งนี้เราก็มาลุ้นจับรางวัลกันนะคะ คุณแม่ก็จะยกไลฟ์ตรงนี้แหละจับรางวัลให้ท่านได้ ของดีกันนะคะ ได้ของดีกันนะคะ กราบขอบคุณและกราบสวัสดีค่ะ 081 ค่ะ 380 4338 นะคะ สวัสดีค่ะ